จองไว้ชื่อ หวายอะครับเที่ยงครึ่งครับ รถกอล์ฟด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ โอเคเดี๋ยวไปจอดรถก่อน จอดรถเรียบร้อยเช็คความพร้อม นะครับหมวกแว่นรองเท้า แมสเดี๋ยวนี้ต้องมีแมสด้วย เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันคือจริงๆวันนี้มาที่เลควูด มันดีตรงที่มันเดินทางใกล้อ่ะขับรถมาแค่อย่างผมมาจากจตุจักรก็ ไม่ถึงชั่วโมงนะ แนะนำตัวอีกทีหนึ่งพร้อมกันเลย
สวัสดีครับผม
ทางนี้
สวัสดีครับผมโปโตกบางนานะฮะ
โอ้
ที่บางนาเนี่ยผมเก็บมาหมดแล้ว
ไอจีเล่นไหม
ไอจีเล่นครับ
เดี๋ยวขึ้นไปให้
เดี๋ยวขึ้นไว้ด้านนี้ฮะ
โอเคได้ด้านนี้เลยกว่า
ด้านนี้ฮะด้านนี้
อันนี้เอ้ยนี่ดีกว่านี่ดีกว่าอ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับ ชื่อ
ชื่อปัดนะครับ
อายุ
อายุ26ครับผม
เล่นกอล์ฟมาแล้ว
เล่นกอล์ฟมา จะ2 ปีแล้วครับใกล้ๆจะ2 ปีละ
เกือบสองก็ถือว่าใหม่ถือว่า
ใช่ครับ
ก็คือ
ใหม่อยู่
ใหม่ๆเลย
พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
เลื่อยแบบลงดีกว่า
ปกติคนอื่นเขายิ่งเล่นยิ่งเก่งไอ้ลูกศิษย์ประหวาย
ก็ มันกลับด้านไงฮะ
ยิ่งเล่นยิ่งแย่
ก็มันปกติขึ้นอย่างนี้ผมขึ้น
อันนี้ก็คือเป็นเรียนกับโปรไหวมาก่อน
เนี่ย ไม่เขาเรียกกับปนม
ไม่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าอยู่ในแก๊งกวนเดียวกัน
อ๋อ
เล่นด้วยกันได้อีกคนนึงนี่กูต้องเดินไปหามึงไหมเนี่ยถ่ายมันดิ
โอเค
มานี่
ครับผมชื่อพีฮะ
นี่วันนี้จะบอกว่ามือใหม่พวกคุณบอกมือใหม่ก่อนมันมีคนถามเข้ามาเดี๋ยววันนี้คนจะถามเข้า
ว่า
อ่า
มาเยอะหน่อย
ใช่
ใช่ไหมโต้
ถามเยอะมากเลยเดี๋ยวในสนามเราจะรู้เลยว่ามีคนถามเยอะแน่นอน
อย่างแรก
อย่างแรกเลย
คำถาม inbox มาเลยว่าเล่นกอล์ฟมีเสียค่าอะไรบ้าง
ใช่
อืม
อย่างที่หนึ่งเลย
เขาเรียกว่า green fee
อ่า
อืม
กินฟรีนี่มันคืออะไร
ก็คือไปกินแล้วไม่ต้องจ่ายตังค์เฮ้ย
เฮ้
green
กรีน
fee ก็เหมือนเป็นค่าสนามอันแรกค่าสนาม
หมายถึงค่าสนาม อ่า
อันที่สองที่เราจะต้องซื้อก็คือแคดดี้คูปอง
แคดดี้
อ่ะ
เป็นคูปองของแคดดี้แคดดี้คืออะไรเดี๋ยวเราดูอีกทีแต่หลายๆคนจะรู้แล้วแคดดี้ก็คือผู้หญิง
ใช่ ใช่ซื้อกลับบ้าน
ที่ไม่ใช่แคดดี้คือผู้ช่วยที่เขาจะแบกถุงกอล์ฟเราเป็นคูปองแคดดี้
แคดดี้ซื้อกลับบ้านไม่ได้ อืม ใช่ อ่า
ไอ้สองอันนี้หลายคนรู้เว้ยมันจะมีอันที่สามที่เวลาเล่นจบ แล้วเรา ไม่รู้มือใหม่ไม่รู้ว่า
อ่า
ต้องให้อะไรแคดดี้อีก
อ่า
อืม
เขาเรียกว่าทิปเราจะบอกไงดีว่าแม่งก็ sensitive เหมือนกันนะ
ใช่แต่เอาค่า
ใช่แต่โดย
average ดีกว่า
อ่ะ
เท่าไหร่
ที่คนเขาให้กัน
ขั้นต่ำขั้นต่ำ
เท่าไหร่
ก็ตั้งแต่300ขึ้นไป
บวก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 
บวกขึ้นไปดีกว่าแล้วแต่ที่เรา จะพิจารณาให้เขาแล้วกัน
ถ้าเอาแบบตรงๆไม่ดราม่านะ
อ่า
300สำหรับสนามต่างจังหวัดพอ
อ่า อืม
คือสบายสบายสบายใจ
ใช่ อ่า
ใช่
แต่บางที300กับค่าครองชีพในกรุงเทพ อาจจะแบบ ใจร้ายนิดนึงอ่ะเพราะดูดิเรา
อ่า
น้องเขาทำงานแบบค่าครีมกันแดดก็
อืม
มันจะไม่พอแล้วอ่ะ
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ผม
ใช่ แต่ต้องเข้าใจว่า
ไม่คิดเยอะ
เขามีหลักการ
ค่าแคดดี้ที่เราจ่ายไปเนี่ยแคดดี้เขาไม่ได้เต็มนะ
เขามีหลักการ อ๋อถูก
อ่า
ถูกไหม
ที่ซื้อตั๋วไปอ่ะเออจะไม่ได้เต็ม
ใช่แคดดี้คูปองเนี่ยประมาณสัก350 400หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่สนาม
อ่า
ใช่
อ่า
แคดดี้ไม่ได้ได้ส่วนนี้เต็มๆ
ใช่
แคดดี้จะได้เต็มๆจากทิป
อืม
อืม
อันนี้แหละคือเ
เป็นสินน้ำใจให้เขาอ่ะ
ป็นชีวิตเลยแหละไม่ต้องเสียน้ำใจหรอกกูว่า
เออ
ใช่มันคือชีวิตเขาแหละ
มันคือชีวิตเขาเลยเพราะว่ามันได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย อย่างวันนี้เดี๋ยวแคดดี้เราก็จะโชคดีเราก็จะทิปกันประมาณ45
อืม
บาท
นั่นน่ะ
ไอ้เหี้ย
มองหน้าตั้งแต่เก็บถุงกอล์ฟยังเดินขึ้นกับเขานะ
เดี๋ยว
กูลดเป็นรอย
เฮ้ยแคดดี้ไปไหนแล้วน่ะ
กูบอกเลย แกไงรู้เลยสุดท้ายสิ่งที่ลืมไม่ได้
อะไรครับ
มึงไม่ใช่อยู่ดีๆขับรถดุ่มๆมาเล่นกอล์ฟนะ
เอ้า
ใช่
เวลาไปเตะบอลต้องจองไหม
ได้เหรอ โอ้
ไม่ไม่ไม่
ไม่รู้
สนามกีฬาไม่ใช่อาบอบนวดที่จะ walk in
โอ้
เอาก็เหมือนห้างสรรพสินค้าไง
ไม่ใช่ไม่เหมือนกัน
แล้วไม่ใช่มาเดิน
ไม่เหมือนนะ
ยิ่ง
ผมมาตีกอล์ฟครับเข้ามาได้เลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไอ้ห่ายิ่งช่วงนี้เขาจำกัดจำนวน
อ่า
ใช่
โอเคโอเค
เห็นไหมผมจะบอกให้นะผมเล่นกอล์ฟมา20 ปีเมื่อก่อนการจองสนามแม่ง
อืม
หาอะไรเงี้ย
ทำไมครับโปรไหว
ต้องหาเบอร์
ยาก
อ๋อต้องหาเบอร์
เสร็จแล้วเบอร์แม่งก็ไม่ค่อยอัปเดตเว้ย
จะหาเบอร์จากไหนอ่ะ
นี่
ใช่
บางทีดูใน Google Map นะโทรไปเสร็จไม่ติด
ใช่เบอร์ไม่ได้ไม่เด็ดหรือบางสนามนะติด แต่แม่งต่ออีกประมาณ70กว่าสายกว่าจะได้คุยกับคนขายอะ
อ่า เรียกว่าช้ามาก แล้วทุกวันนี้โปรไหวจองไงครับ
สมัยนี้แม่งง่ายมากเว้ย
ยังไงครับโปรไหว
นี่
อ่ะว่าไป
ครับเดี๋ยวนี้ก็มีแอปพลิเคชัน Golfdigg
Golfdigg นะ
Golfdigg GOLFDIGG
เออ
อ่า
search เลยมีทั้ง Play Store แล้วก็ App Store
Apple อ่า
ได้หมดเลยอย่างผมเนี่ย Play Store ผมโหลดมาเลย
รู้ได้ไงว่ามีกี่สนามมีอะไรอย่างเงี้ย
คุณโคตรเยอะทั่วประเทศไทย40กว่าจังหวัด
จริงเหรอ
160กว่าสนาม ทั่วประเทศไทย และที่สำคัญเลยรู้ไหมบางทีมึงแม่งไปนั่งกินเหล้า
อ่า อ่า
4-5 ทุ่ม
อ่า
เสือกท้าทาย
อันน่ะ
อ่า
อยากตีกอล์ฟ
ท้าทาย
อ่า
วันถัดไป
ฟิตจัดจัด
ฟิตจัดๆอยากตีกอล์ฟวันรุ่งขึ้นเลย
โอ
อ่าทำไงอ่ะโอ้
้
ถ้าเป็นเบอร์โทรไปใครจะอยู่รอรับมึง
ใช่
มีไหมไม่มี
ไม่มีไม่มี
เข้า Golfdigg จองได้เลย
เฮ้ย
24 ชั่วโมงแถมใครไม่อยากใช้เงินสดสังคมนี้ไร้เงินสด
อ่า
หรือไม่ก็ไร้สัส
<laughs> อะไรอย่างนั้นไม่มีตังค์ไปตีแล้วนะ
ๆใช่ มึงจองผ่านมันจะมี K-Bank ออนไลน์
อืม
ไม่มีโกงปลอดภัย 100%
เอางี้แสดงว่ามีโปรโมชั่นแน่นอนเลยใช่ไหมโปร
เนี่ยทีเด็ดของเขาเลยเขาจะมีเหมือนทัวร์ไฟลุกอ่ะคุณเคยเห็นไหมที่แบบราคาแบบเขาตัดที่ว่างมาให้แบบราคาพิเศษอ่ะ
อ่า อ่า
ถูกกว่าราคาปกติไปแบบ เยอะ เยอะเลยเรียกง่ายๆว่าคุณตีหญ้าเขาหลุดสัก3ก้อนก็
อ่า ก็คุ้มแล้วแค่ได้
ผมเลย
คุ้มเรา
มาเหยียบ
คุ้ม
เนี่ย
ขาดทุนเขาอ่ะ
แล้ว
ใช่
ใช่ไหม
สามใบก็เหลือเฟือ
ใช่
คือราคาแม่งถูกมากนะแล้ว
อ่า ซึ่งเขาจะมีบอกเวลาแบบแน่นอนเลย
ชัดเจนนี่เดี๋ยวคุณเลื่อนดูหน้าตาแอปพลิเคชันเขาเลยจะสีฟ้าๆหน่อยฟ้าขาวนี่เขาบอกเลย
ชัดเจน
6:21 กี่บาท 6:35 กี่บาทคือเป๊ะ
อ่า
แล้วนี่แม่งอัปเดตแบบ real time
ครับโปรไว้
ไม่มี แบบพรุ่งนี้มาจ้ากันเอ้ยคุณจองไม่มีอันนั้นมันกระจอก
ไม่มีนะ อ่า
Golfdigg เขามืออาชีพเอ้าเดี๋ยวไปดูบรรยากาศมือใหม่กันว่าในสนามจะมีช็อตอะไรที่วันนี้จะพอฝากไปกับพี่ๆคนดูได้บ้างแล้วก็จะมีเรื่องราวอะไรแคดดี้เป็นยังไง
โอเค อ่า ใช่
เขาคือผู้ช่วยคนเดียวเราในสนามกอล์ฟ
ใช่ถามว่าแคดดี้
เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้แคดดี้
อ่า พูดได้หรือเปล่า
ไม่ใช่พูดได้ไม่งั้นก็มือ ไม่ได้แคดดี้เขาช่วยเราเต็มที่นะครับเดี๋ยว
ใช่บางคนยังไม่เข้าใจว่าแคดดี้คืออะไร
ใช่บางคนจะรู้จักแต่พิตตี้
อ่า ใช่ อันนี้ก็คือ
ทำไมมันคุ้นเคยจังวะ
มันติดปาก พอพูดถึงพิตตี้แล้วมันติดปาก
อืม
อ่า
เอาล่ะเดี๋ยวเราซ้อม warm up กันเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวไปติดตามที่
โอเค
tee off หลุมหนึ่ง
โอเค
นะครับเจอกัน bye นี่นะครับ พี่แคดดี้ของเรา ทั้งหมดวันนี้เล่น4คนแต่มีคนขับด้วย2คนก็จะเป็น6คนนี่คือบุคคลที่จะอยู่เคียงข้างกับนักกอล์ฟมือใหม่ทุกคนในสนามเดี๋ยวมาสัมภาษณ์หน่อยว่าใครฝีมือแบบไหนนะครับชื่ออะไรครับ ชื่องงเฮ้ยจำชื่อตัวเองไม่ได้ว่ะชื่ออะไร ชื่อวุ้นเส้น ชื่ออะไรครับ
ชื่อราตรีค่ะ
ลาตี
มาตี
ไอ้นี่ไงถ้าใส่โรยน้ำตาลกับนมอร่อยเลย
นั่นมันโรตี
อ๋อเป็นแคดดี้มากี่ปีแล้วครับ
10 ปีแล้วค่ะ
10 ปี
แคดดี้ใครเนี่ย
แคดดี้ผม
เป็นแคดดี้มานานกว่ามึงตีกอล์ฟอีก ชื่ออะไรครับ
แอนค่ะ
แพนนี่แคดดี้ผม
ชื่อปามี่ค่ะ
อ้าวแล้วเมืองจารารารัมจารัมเนี่ยสุดท้าย
ปิ๊กค่ะ
ปิ๊กนี่คือผู้ช่วยของนักกอล์ฟในสนามนะครับ
ใช่
ก็มีปัญหาอะไรถามได้เลยสมมติลูกกอล์ฟมาแล้วอ่ะแคดดี้ขอทีหน่อย ใครไม่เอาทีมานี่เห็นไหม
อ่า
หรือใครจะพกซื้อมาก็ได้
ใช่
มือใหม่แต่อย่าไปขอเขาหลายทีนะขอทีเดียวพอ
อ่าใช่
โอเคไปแยกย้าย
ต้องขอหลายที่
คือเป็นมารยาทอะเวลามีคนตีก็ต้องเงียบๆไม่ควรเสียงดังใช่ไหมบัตร เราไม่ควรเสียงดังรบกวนเขา เฮ้ย
ไอ้ยา
ไอ้พวกเนี้ย
ไหนใครบอกว่าตีไม่ดีวะ
แม่งตีไม่มีจุดยืนให้กูเลย ผมเทคนิคหลุมแรกเป็นไงโต้
คือแฟร์เวย์เนี่ยจะกว้างๆ เราแค่ตีเบาๆพอ
เบาๆก่อนเลยนะ
ใช่เราตีเช็คพอ เราอย่าเพิ่งใส่แรงนะฮะหลุมแรก
โปโต้ครับโปโต้บางนาบอกว่าเบาๆก่อน
เดี๋ยวดูนะฮะตีเบาๆนะฮะแป๊กให้ดู
ตีตรงโชว์แคดดี้สักลูกสิวะ โห
ตีเบาๆแล้วดีมาก ตอนนี้เหลืออีกกี่หลาครับป้าไหว
70 หลา
70 หลา ธงหลังเนี่ยเราจะต้องบวกไปประมาณกี่หลาดีครับป้าไหว
ก็10 หลาแล้วกัน
ป้าไหวครับแล้วทางบ้านเขาถามมาว่าป้าไหวใช้เหล็กอะไรครับ
ยี่ห้อหรือองศา
องศาครับ
ลูกนี้ใช้60 องศา
ทางบ้านเขาถามอีกฮะว่าทำไมต้องใช้60 องศาฮะป้าไหว
ทางบ้านหรือมึงวะ
ลูกนี้นะฮะก็
โอ้โห
ออนสวยมากนะฮะ
ไปนี่ครับเรามาดูลูกชิปลูกนี้ของ โต้นะครับนี่
ลูกนี้ก็ขึ้นนิดหน่อยฮะให้มันตกแล้วก็ลันไปนิดหน่อย
โอ้โห ดูดี นี่คือนิดหน่อยเหรอครับเนี่ย เอาไปเลยครับทั้งคู่ครับ เฮ้ยเฮ้ย อะไรครับเนี่ย
มันมั่วปะเนี่ย
มันมั่วครับบอกเลยครับมันมั่ว เบอร์ดี้เหรอ
อันนี้โปรไหวมีจุดคิดยังไงฮะตอนพัตเนี่ย
มึงเป็นอะไรต้องมาพูดตอนกูจะพัตวะ ก็กูตอน
ไม่มันคิดยังไงมันคิดยังไง
อย่างนี้อันนี้หลุมแรกผมเอาแค่เกาะเกาะก่อน ถ้าลงถือว่าเป็น กำไร
ทางบ้านเขาถามมาฮะโปรไหว
ให้นี่ปามี่บอกซ้ายปาก เนี่ยไม่ต้องดูเลย เฮ้ยทำไมกินมันเร็วจังอะ โอเคเฮ้ยฝั่งนี้เร็วเว้ย
ขาก็ได้
โฟเด้โฟ โอ้ยเก่งมากโอ้ลูกนี้เก่งมากครับ
คือถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยก็จะต้องเคาะออกช่องอะฮะ
แต่ถ้ามือเก่า
แต่ถ้ามือเก่าอย่างผมเนี่ย
ไป
ตีแม่งไปเลย
แล้วไปไหน
ไป
ตกสาย
กว่าเดิมอีก
ถ้ายากพยายามเซตร่างกายให้เข้ากับลายไว้ เอียงตามธรรมชาติไว้อุ้ยเก่งมากโอ้โหเต็ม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 
หมายถึงโดนลูกเต็มเต็ม
ทรายอะเต็ม เดี๋ยววันนี้จะมี challenge กัน3หลุม
ยังไงครับโปรไหว
แบ่งทีมกันไปเลย ผมให้คุณ3คนลุมเลย
โอ้
คุณ3คนทีมหนึ่งผมคนเดียวเลย แต่เดี๋ยวเราจะเล่นกันแบบ scramble
Scramble
คือคุณ3คนเนี่ย tee off ไปคนละลูก ลูกของใครอยู่จุดที่ดีที่สุด ให้อีก2คนอ่ะย้ายจุดไปเล่นตรงนั้น
อ่า
คือหมายความว่าคุณโคตรได้เปรียบอ่ะ
อ่า
เป็นไงส่วนผมก็เล่นลูกเดียวตามปกติเดี๋ยวเราจะเล่นกันที่หลุม
อ่า อ่า
3หลุม4หลุม 8เคลียร์น้ำเนี่ยจะเห็นเคลียร์น้ำ
อ่า
ขอบน้ำเนี่ยตี210หลาคือข้ามแน่ ข้ามชัวร์นะครับ ถือว่าค่อนข้างยากเลยจากแท่นหลังที่ หลุม3ที่คอร์ส lake ของเลควูด
อ่า อ่า
ลมก็น่าจะ ขวาไปซ้าย แล้วก็ต้องผ่านปลาอีกประมาณ711ตัว
ใช่
โอ้โห
แม่นมากครับ
ยังไง
นี่เป็นนับมาเหรอฮะ
ละเอียดเบอร์นั้น
อ่า สวยครับ
ยังครับ
โอเค
เป็นไงขวาแล้วข้ามเป็นไง มึงดู
ร้อนแย้งอะครับ
เป็นไง เป็นไงตามสั่งไหม ผมบอกจะไปไหนขวาแล้วข้ามไม้แห่งนู่นเลยเหี้ยซ้ายตกน้ำในมือเป็นไฮบริด โอ้โห
ผิด
คือแม่งพอเห็นกูตกน้ำแม่งฝากนู่นเลยอ่ะ
ตีผิดทาง
เป็นสมาชิกคนที่2จากทีมโต้
ซ้ายไปเลย
เมื่อกี้ผมได้แว่วๆคนนี้มาว่าถ้าไม่เขินเนี่ยตี driver แล้ว
แต่เขิน
แต่เขิน โอ้โห
เฮ้ยคือ
คือกูไม่ควรตีก่อนไง
จะเปลี่ ยนที่ไหมอยู่ที่เดียวกันเลย
เซฟ
ตรงนี้ก็เป็น signature ของเขานะว่าต้องตีข้ามน้ำเนาะ
โหยากนะ
ยากยาก
ยากยากยาก เมื่อกี้นิดเดียวนะลูกผมอะ
นิดเดียวคือข้าม
เข้าซุ้มมือน่ะ โอ้โห
โอ้โห
บ้าบอขอพอก
โอ้โหโปรไหวมีหลักการคิดยังไงฮะ ทางบ้านก็ถามมา
คือผมว่าตรงนั้นน่ะคุณอ่ะโบกี้แน่ๆดังนั้นผมไม่กดดันมากนะผมว่า ผมชิปเข้าไปก่อน
เพราะว่าเตรียมรับบทลงโทษเต็มที่
ไม่
ผมไม่นะ
ลูกนี้ผมจะเล่นให้โยนความกดดันให้มาอยู่ที่ทีมคุณเลย
โอเค
โอ้ย
โอ้ยโยนสวยครับ
อุ้ยมีเสียวมีเสียวเอาไปเดี๋ยวไปดูทีมเขา ถ้ามีชิปลงก็คือชนะเลยอ่ะ โอ้ยหยุด โอ
โอเค้
ยมาก่อนครับ เอาละตัดทิ้งไปหนึ่งคนเอาละครับ
ชึบไปเล ย ตอนนี้ฮะความ กดดันมาอยู่ที่ผมนะ
ผมบอกแล้วว่าไม่ง่าย
เพราะว่าผมต้องช่วยทีม
มีลายซ้ายนะเดี๋ยวจะกิ้งเข้ามาทางขวาเองแต่หญ้ามันสั้นนะมันฉึกง่ายนะแบบนี้นะ บางทีมันอาจจะฉึก เออ ไอ้เหี้ยสวยว่ะ
สวย
โอ้ยแพ้เลย
ตอนนี้เราอยู่ที่พาสี่
หลุมสี่
พาหลุมสี่พาอะไรครับโปรไหว
พาสี่
พาสี่ที่อยู่ท่านโปร
ใช่ ใช่ครับสีดำเลย
เราต้องตี layout มันเป็นไงโปรอธิบายนิดหนึ่ง
โอ้โหคือตอนนี้ในกล้องผมน่าจะเชื่อว่าเห็นได้แต่เห็นแต่น้ำอ่ะ
น้ำใช่
แทบไม่เห็นหญ้าเลยแทบไม่เห็นแฟร์เวย์เลย เดี๋ยวผมขอไม่บอกแผนเดี๋ยวคู่ต่อสู้แม่งได้ยินเดี๋ยวทีมเขาได้ honor เพราะหลุมที่แล้วเขาชนะเดี๋ยวให้ทีมเขาตีก่อน
โอเค
ไปตกน้ำไปก่อนเลยเพื่อน
เราก็ตีโชว์โปรไหวนิดหนึ่งเพราะว่า ไม่ได้ยากอะไรนะ คุณรู้จักดีแชมโบไหม ไม่มีใครตอบ
<laughs> คนอย่างมึงอะต้องเจออย่างนี้บ้าง โอ้ โอเคอยู่แบบปลอดภัยโคตร
ก็เนี่ยถามปรึกษาแคดดี้ไง
โอ้โหปรึกษากันเครียดเลย
เฮ้ย
เป็นไปได้ยังไง
นะ
อะไรไปเลย
ทางบ้านถามมาว่าโปรจะตียังไงฮะอันนี้
ผมต้อง ผมสู้เลยเพราะหลุมนี้ผมแพ้ไม่ได้ อีกแล้ว
ตายตายเรียบร้อย
อ่าครับเรียบร้อย
อ้าวทีมคุณเลือกลูกใคร
อันนี้ลูกผมครับ
ลูกน้องปัดครับ
เล่นลูกปัดลูกนี้
ใช่
ช็อตสองโหเหลืออีกยาว
แต่เราไม่ขึ้น3นะ
เฮ้ย
เป็นไงเล่า
พูดอย่างนี้ถึงกับต้องจับแว่นเลย
น้อยใจ
โอ้โห กุบกับกุบกับ ไอ้นี่นะหลุมแรกตีไม่ได้เรื่องเลยนะพอเล่นเกมปุ๊บตีดีขึ้นมาเลยนะ
นี่ไง
ดูดิ แล้วกูจะเอาอะไรไปสู้อ่ะ
นี่มันดาราหน้ากล้อง
โอเคโอเคสั้นอยู่ คนที่สาม
นี่ทวนลมนิดนึงนะครับ
ไม่นิดละ จะปิวอยู่แล้ว
<laughs> มึงใช้คำว่านิดเดี๋ยวดูน้ำดิ ดูน้ำดิมันใช้คำว่านิด
นี่ไง สวนสัตว์
ไอ้เหี้ย drop ช็อตสาม
ลูกนี้ยังไงดีฮะ
ผมมีโอกาสนะเพราะสองคุณก็ไม่ on อ่ะสาม on เท่ากัน
แต่ผมว่าคุณไม่น่าอ่อนนะ
โหผมบอกเลยตอนนี้เหล็กผมนี่คมยิ่งกว่ามีดโกนอีก
จริงป่ะ
โปรครับทางบ้านเขาถามมาฮะ ทำไมถึงตีตกน้ำครับโปร
ได้มันยังแก้ไขได้
โอเค
ลมมาน้อง
ตกซ้ายว่ะ
ข้ามแล้ว ข้ามปะ สุดยอด
ตอนนี้อยู่ออนข้างธง
ไปอุ้ย ลูกนี้จม ยากลูกนี้เล่นยาก
เนี่ย
อ้ายกอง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  ผมสามออนไปแล้วไง สามออนไปแล้วผมสบายแล้ว
ลูกนี้ไม่ยากครับก็แค่ตีให้โดน นะ
หุยสวยว่ะ เฮ้ยแม่งเข้าลายด้วยดิ ไม่น่าเอาวัดกันคนละพัด
กล้องได้จับไว้ไหมฮะนี่คือวิธีชิปที่ถูกต้องนะครับ
ยังขี้โม้ยี่เบ่งเลย อ้าวคนสุดท้ายไม่กดดันแล้วเนี่ยง่ายแล้ว
ปัดซ้ายหน่อยเว้ย แม่งไม่มีขวาเลย
แต่เหมือนมีขวาแต่ไม่มี เด้งแค่ไหน เวลาเราเจอลูกจมเงี้ย เราต้องพยายามเล่นให้มันเป็นมุมชันหน่อย เดี๋ยวปัดลองทำนะ ให้มันเข้าไปให้โดนลูกก่อนให้ได้เยอะๆจะไม่มีมุมนี้เลยพอข้างหลังปุ๊บเกี่ยวปุ๊บฉึกเลยอ่ะ
กดลงมาเลยใช่ไหมครับ
กดเลยหน้าลูกเลย
มันควรจะ
ขึ้นให้ชันเลย ชันเลย สวยมากเลย เยี่ยม ซ้ายปาก ทางลง ของคุณ3คนลง1คนชนะเลย
ดูนะทุกคนดูนะ
เฮ้ย โอ้ย พัดลงชนะ โอ้ลงว่ะ
เรียบร้อย
เต็มหลุม
ต้องงี้ดิ
ผู้แพ้
อ่ะตอนนี้เราเจอผู้แพ้แล้วนั่นก็คือ
ต้องดูแลตัวเอง
โปรหวายตอนนี้เราจะมาทำโทษโปรหวาย
บทลงโทษคืออะไรวะ
บทลงโทษคือ 10 รอบ
เฮ้ย แพนอีกทีดิ10 รอบ
ดูนะแกดี้เขาสะใจมากไป10 รอบ
ไม่ต้องมือจิ้มพื้นแล้วนะ
จิ้มจิ้มจิ้มหน่อยเอาตรงนี้ตรงนี้
ต้องก้มดิต้องก้ม
ก้มก้มก้ม
ไม่ต้องจิ้มก็ได้แต่ก้ม
โอเคไป
เดี๋ยวกูเล็งก่อน
ไป1 2
เดี๋ยวเกมมึงเนี่ย
ไอ้ที่มึงตีได้ยังไง
เอาห้าเลยแบบเร็วๆโอเค1 2 3ไป1 2 3ไม่ได้4ไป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 1 3 4ไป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 มันเริ่มชินมันเริ่มชิน มาแล้ว มาแล้ว พอจบหลุมนี้ไปเจอกัน
เรียบร้อย
ใช่
18 หลุม
สนุกดีสนุกดีสนาม
นุกดีนุกดี
ใช้ได้เลย
เอาสภาพสนามก่อนเอาแบบ
อ่า
ไม่อวย
อ่า
tee off
ดูดิ
ดีอยู่ในเกณฑ์ดี
ดี ใช่
ผ่านแฟร์เวย์
แฟร์เวย์ต้องบอกว่า
กูไม่รู้เพราะกูไม่ค่อยอยู่
ดี <laughs> ก็กว้างดี
กว้างดี
กว้างดีแต่ตีไม่เคยอยู่เลย
เอ้ยยาก
<laughs> ยากยาก
ไอพีดีกว่าแฟร์เวย์ยากเป็นไง
ไปเวย่าใช้ได้ครับถือว่าดูแลดี
ที่ผมรู้สึกว่าดีเกินคาดนะ
อ่า
คือกรีนผมรู้สึกว่าทำความเร็วได้ รับได้เลยอะ
อืม
ตอนแรกเราเห็นกรีนซ้อมพัตต์เรานึกว่าเอาแล้ว
นึกว่าหญ้ามันยาวๆมันจะดึงหน่อยแต่ไม่นะ
แต่โอ้ในสนามถือว่าเล่นได้เล่นได้สนุกมือสมัครเล่นเล่นได้สนุกเลย
ไหลอยู่นะ อ่า อืม
เรื่อง layout นะถือว่า layout สนุกมากๆ แบบว่ามีอะไรที่ต้องคิดอ่ะบางทีก็ออก driver ไม่ได้ด้วยต้องวางดีๆวางตัวดีๆแล้วโดยเฉพาะพาสามนี่ไกลจริงๆ ไกลมาก
สนามนี้ตีไกลไม่ได้เปรียบเพราะว่ามันเลี้ยว
อืม
ไปเลี้ยวมามันอยู่ที่ใครวางไปเล่นดีๆมากกว่า
อืม
โอเค วันนี้เราตีเสร็จก็กินอาหารบน คลับเฮาส์เลยก็ค่อนข้างสะดวกไม่ต้องออกไปหาอะไรกิน
ขับเฮาอืม
เพราะเดี๋ยวขากลับก็แยกย้ายแต่
อ่า ที่นี่เขามีทั้งอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นเนาะ
นี่ญี่ปุ่น
มีอาหารญี่ปุ่นด้วย
ใช่ นี่ก็อาหารไทย ก็ถือว่าครบอะทะเลหน้าตาดูดี นะครับ มาผมขอเลือกสนาม ครั้งหน้าเพราะผมเป็นผู้แพ้ผมต้องขอแก้มือเหมือนเดิมคือไม่ไกลมากเวลาขับกลับบ้านขับไปขับกลับมันจะได้แบบเด็กอุ่นเนี้ยมันจะได้แบบใช้เวลาไม่เยอะไปเลยครับ
อ่าไม่ไกลมาก อ่า
Flora View Golf and Country Club
อยู่ตรงไหนครับป่วย
นี่ในนี้แจ้งเลยว่าอยู่ปทุมธานี
อ๋อ
นี่ราคาเวลา booking มีให้พร้อมคุณจะเลือกวันที่เท่าไหร่เราลองดูอาทิตย์หน้าก่อนเลยไหมเนี่ยเขาจะมีขึ้นมาบอกเลยว่าอาทิตย์หน้ากี่บาท จัดไป เรียบร้อย
โอเค
โคตรง่ายที่ผมแอบดู Golf Tomorrow ด้วยเนี่ยผมเผื่อผมทนไม่ไหว
อ๋อดี มาก
Golf Tomorrow นี่คือโหดโคตรโหด เอาแต่ผมมีอะไรจะบอกพวกคุณครั้งหน้าชวนผู้หญิงไหม
อ้าวก็ดีดิ
เราเอาเงี้ยใครที่ยังแบบโสด
อ่า
มาตีกอล์ฟแล้ว present ตัวเองหน่อย มาคุยกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
อืม
และกำลังรอคนแบบไหน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าที่ Flora View ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ